บทสวดมนต์บูชาไหว้พระธาตุประจำปีเกิด สิบสอง นักษัตร เสริมสิริมงคลชีวิต เปิดดวงโชคลาภ ดวงดีตลอดทั้งปี การสวดมนต์บูชาไหว้พระธาตุประจำปีเกิด สิบสอง นักษัตร และการสวดคำไหว้บูชาพระธาตุนั้น คือหนึ่งในวิธีเสริมดวงที่เป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง ไม่ใช่เพียงแค่ทำบุญไหว้พระเสริมดวงช่วงปีใหม่หรือแก้ชงในช่วงตรุษจีนเท่านั้น แต่เรายังสามารถไปไหว้พระธาตุได้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะวันสำคัญทางศาสนา บทสวดมนต์บูชาพระธาตุประจำคนเกิดปีมะโรง พระธาตุพระสิงห์ วัดพระสิงห์วรวิหาร พระพุทธสิหิงค์ จังหวัดเชียงใหม่ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปะวะละสิหิงโต อุตตมะยะโสปิ เตโช ยัตถะกัตถะ จิตโตโส สักกาโล อุปาโท สกาละพุทธ สาสะทัง โชตยันโตวะทีโป สุรณะเลหิ มะหิโต ทะละมา โนยะพุทโตติ นะมามิ สิหิงคพิมพัง สุวรรณาภิลัมมัง ลังกาชาตัง โสภาภิโสพัง สละพิกันตัง นะมามิหัง ขออนุโมทนาบุญและขอขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปวิดีโอนี้ และท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ เพื่อบอกบุญกับญาติพี่น้องและเพื่อนๆของเรา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ